สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เห็นแล้วไม่ต้องเดาเลยทีเดียว เราจะมารีวิวพัดลมไร้สายกันครับผม ซึ่งผมคาดว่ารีวิวเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่ 2 กลุ่มหลักใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือเพื่อนๆที่ตามช่องเราอยู่แล้ว เป็นเครื่องมือช่าง มีแบตอยู่หลายแบรนด์ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อพัดลมไร้สายตัวไหนดี ของแบรนด์ไหนดี วันนี้น่าจะได้คำตอบบ้าง กับอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะไปโดนกับเพื่อนๆที่สาย Camping ว่าอยากหาพัดลมไร้สายสักตัวพกไป Camping มีแบรนด์ไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ สำหรับเพื่อนๆสาย Camping ที่หลงเข้ามาอาจจะยังไม่รู้จัก 3 แบรนด์นี้ คือ 3 แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เครื่องมือก่อสร้างที่เรียกว่า top 3 ของโลกนี้เลยก็ได้ ถ้าจะสร้างบ้านสักหลังยังไงต้องได้เห็นพวกเขาแน่นอน สักแบรนด์หนึ่งก็มี Makita Milwaukee Dewalt แล้วทำไมถึงเราใช้งานเครื่องมือเหล่านี้กันล่ะ ข้อแรกคือมันทน เขาออกแบบมาเพื่องานก่อสร้างโดยเฉพาะ อย่างที่ 2 หลักๆเลยคือ system ของแบตเตอรี่ อย่างถ้าเราใช้สว่านไร้สายแล้วถ้าแบตหมด เราจะไม่ไปชาร์จใหม่ เราจะเปลี่ยนก้อนแทน เราอาจจะเก็บเครื่องชาร์จไว้ที่บ้านแล้วมีแบตสัก 4-5 ก้อน แล้วตัวแบตเขาเนี่ยครับสามารถใส่กับเครื่องมือได้อีกหลายอย่าง อย่าง Makita เนี่ยมีเครื่องมือในลายเดียวกันนะ300 ตัว ถ้าเป็นอุปกรณ์ Camping pure ๆอย่างนี้มีทั้งกาน้ำมีทั้งตู้เย็น มีทั้งพัดลม มีทั้งไฟฉาย นั่นเลยเป็นข้อดีว่าสมมุติถ้าเพื่อนๆพก system แบตสักตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่พัดลมที่เพื่อนๆจะใช้ได้ มันเพื่อนๆจะใช้ไฟฉายได้ สมมุติไป Camping อาจจะติดบล็อกกระแทกไว้เปลี่ยนล้อรถซะหน่อยหนึ่งเผื่อล้อยางแตกลมหายว่ากันไปเพื่อนๆก็มีบล็อกกระแทกไว้ไขล้อออกได้ แสงไฟไม่พอเรามีไฟฉายได้ แถมบางตัวยังมีอุปกรณ์ต่อ USB ออกมาให้คุณชาร์จคอมพิวเตอร์ได้ ฉะนั้นแทบไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเราไป Camping ในที่ที่ไม่มีไฟเลย เพื่อนๆพก system แบตพวกนี้ไปอ่ะมันใช้ชีวิตอยู่ได้ประมาณนึงเลยนะแหมพูดซะดูดีเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้อจำกัดเขามีอะไรบ้าง การที่สายไม่ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกของพวกเขา เพราะว่าผมอยากให้เข้าใจ nature นิดนึง คือ let's say ถ้าเพื่อนๆเข้าตู้ไฟในโกดังที่ยังไม่มีไฟ เราจะมีพัดลมเจาะเรา มันอบมันร้อนจะมีพัดลมเจาะเราอยู่ตัวหนึ่ง เราขึ้นไปจำไฟที่สูงที่ไม่อยากลงมาแล้ว มันก็จะมีพัดลมเจาะเราอยู่ตัวหนึ่ง ส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องมือส่วนบุคคลที่ไม่ได้เผื่อสายซ้ายสายขวา และ ถึงแม้ทั้ง Milwaukee และ Dewalt ใน Product Line พัดลมยังมีอีก 2-3 ตัวก็ตาม เขาก็ใส่ไม่ได้หมดเลย ถ้าเพื่อนๆอยากได้พัดลมที่ใส่ได้จำเป็นต้องเลือกของ Makita แต่ Makita ก็มีตัวที่ใส่ไม่ได้นะ แต่ 2 ตัวนี้ใส่ได้ เขาทำเหมือนเป็น multi purpose หน่อยหนึ่ง แต่ก็แลกมาด้วยกับความไม่แข็งแรง เพราะจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างงอกแงกซ้ายขวาในขณะเดียวกันถ้าเป็นพัดลมที่ไม่ส่ายเลยอะครับ แค่เงยหน้าได้อย่างเดียวอะมันจะค่อนข้างแข็งแรงกว่าเยอะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องแลกแต่ไม่แปลก ในสายเครื่องมือช่าง สำหรับราคาผมเรียงจากตัว Makita ละกันนะครับ Makita ตัวเล็กจะราคา 3,500 ตัวใหญ่จะราคา 4,500 ราวๆนี้ ส่วน Dewalt จะตกราคาประมาณ 2,000 ติดๆ 2,300 milwaukee ประมาณ 3,200 ฉะนั้นถ้าหาตัวที่ถูกที่สุดแน่นอน Dewalt แล้วก็แพงที่สุดก็เป็นตัว Makita ตัวใหญ่ ส่วนเรื่องขนาดเนี่ยผมขอแบ่งเป็น2อย่างนะก็คือตัวเล็กกับตัวแบน เพื่อนๆจะเห็นได้จากภาพว่าถ้าจะเอาตัวแบนๆใส่ในซอกแคบๆได้เวลาเก็บของอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องเลือก Makita 203 เพราะดูตัวแบนมากแล้วเขาดีไซน์มอเตอร์ให้เข้าไปข้างในได้ถือว่าทำได้ดีสุดๆเลยแต่ถ้าจะเลือกตัวเล็กต้องบอกว่า Milwaukee น่าจะโอเคที่สุดถึงแม้จะเป็นทรงป่องก็ตามแต่เขาดีไซน์ grille หลังให้งุ้มเข้าไปมันเลยทำให้ตัวเขาอะตัวไม่ใหญ่มากแถมตัวเตี้ยด้วยถ้าเพื่อนๆต้องขนของไปเยอะๆหลายๆที่ Milwaukee น่าจะ save พื้นที่ในการเก็บได้พอสมควร นี่เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการเลือก พัดลมจากแบรนด์เครื่องมือช่างคือเขาถูกดีไซน์ให้มันถึกทนขนาดหนึ่งอยู่แล้วอย่างของ Dewalt อย่างเงี้ยครับหน้ากล่องเขาเขียนเลยนะว่าเป็น IP54 คือทนน้ำกับทนฝุ่นได้ระดับหนึ่งแต่เอาจริงๆก็คือละอองน้ำแหละกับฝุ่นโดยปกติคงไม่ถึงกับตากฝนได้เลยแต่ผมมีติดใจอยู่กับเจ้า Makita 301 แล้วก็ตัว Dewalt เองเนี่ยแหละส่วนที่ติดใจคือส่วนของรังถ่านหรือตัวใส่แบตเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวของ Milwaukee กับ Makita ตัวเล็กกับ203เขาจะดีไซน์ให้อยู่ด้านบน สมมุติถ้าเราเผลอมีน้ำกระเด็นโดนสมมุติซักผ้าก็ได้อะแล้ววางข้างๆแล้วน้ำกระเด็นโดนโอกาสที่น้ำจะสัมผัสขั้วแบตดูน้อยแล้วแถมตัวแบตเตอรี่เขาลอยจากพื้นหน่อยหนึ่งด้วยมันก็จะดูสัมผัสน้อยในขณะเดียวกันตัว301ตัวใหญ่ tray แบตอยู่ข้างหลังคว่ำลงของ Dewalt ก็เป็น tray แบตที่คว่ำลงถ้าน้ำเข้าไปแล้วขังเยอะๆผมว่าก็ไม่น่า work มีติดใจอยู่การดีไซน์นิดๆเท่านั้นเองฮะ สำหรับ Dewalt กับ Milwaukee จะเหมือนกันก็คือมีปุ่มเดียวไว้สำหรับปรับความเร็วแต่ของ Dewalt จะเป็นปุ่มหมุนฟรีเลยนะครับไม่เหมือนของ Milwaukee Milwaukee จะมีเบอร์ให้เป็นเบอร์ 1 2 3 เลือกได้ตามความแรงมันจะเป็นแบบแก๊กๆแต่ของ Dewalt เนี่ย หมุนฟรีเลย จะต่างกับเจ้าของ Makita Makita คือจะมีทั้งปุ่มปรับความแรง จะไม่ใช่เป็น knob หมุนนะครับจะเป็นเหมือนแบบปุ่มกดนะครับก็1 2 3แล้วก็มีปุ่มเลือก ชั่วโมงมีปุ่มตั้งชั่วโมงว่าแบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงตั้งเวลาปิดได้และก็ปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มที่ไว้สำหรับควบคุมการส่ายซ้ายส่ายขวา ว่าจะเป็นแบบ ส่ายหรือไม่ส่าย จะมีเพียง dewalt เท่านั้นที่ต่อไฟตรงไม่ได้ dewalt จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้นำเข้ามาตัวนั้นสามารถต่อไฟได้เลย แต่ dewalt ปรับโฉมใหม่ตัดพอร์ตต่อไฟเข้าไป ก็เลยต่อไม่ได้ Milwaukee กับ Makita ต่อได้ แต่ถ้าจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าจะมีแค่ Makita เท่านั้นที่แถมอะแดปเตอร์ไฟมาด้วย ในกล่องเรียบร้อยเลย แต่รู้สึกว่า Mil จะไม่ได้แถมมา ต้องไปหาอะแดปเตอร์เอง ถ้าครบสุดก็ต้องเป็น Makita ครับ นี่น่าจะเป็นหัวข้อที่เพื่อนๆสนใจที่สุด แต่ผมอยากจะบอกว่ามันสรุปได้ลำบากมาก เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างในการตัดสินใจเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นใบที่ใหญ่ ต้องการแรงขับที่เยอะ ใบที่เล็กก็ต้องการแรงขับที่น้อยกว่า เปลืองแบตน้อยกว่า เย็นขนาดไหน โอเคเขามีเลข spec sheet มาให้ แต่มันไม่ทำให้รู้สึกได้ขนาดถ้าพัดลมที่ใบใหญ่แน่นอนให้ปริมาณลมที่เยอะกว่า แต่มันจะออกไปทาง ambient ซะเยอะ คิดภาพออกไหมฮะ ถ้าคุณจะเปิดจอๆ พัดลมตัวเล็กอาจจะได้ effective กว่าหรือเปล่า สถานที่ที่เราไปตั้ง เราอยากเปิดให้เพื่อนๆไหม ฉะนั้นคือแต่ละตัวครับ เขาเปิดได้ราวๆ5 ชั่วโมงครึ่ง 6 ชั่วโมงประมาณนี้อยู่แล้ว ไม่ต่างกันเยอะมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Makita ทั้งหมดนะครับ ยังเป็น System แบตที่เป็น 3 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์ 6 แอมป์ ซึ่ง 6 แอมป์เนี่ยหายากมากในประเทศไทย แล้วก็ราคาโดดมาก เขาก็จะใช้ 3 กับ 5 แต่ข้อได้เปรียบจะไปตกอยู่กับ dewalt และ Milwaukee ซึ่งเขาทั้ง 2 ตัวมี System แบตอีกระดับหนึ่งก็คือ dewalt จะมี Flex Volt ที่ใส่ไปเลย 9 แอมป์ 12 แอมป์ 15 แอมป์ Milwaukee ก็มี High Output เป็น 8 แอมป์ 9 แอมป์ 12 แอมป์ ซึ่งจากที่เขาเปิดได้ไม่ทั้งคืน ถ้าใส่แบตตัวใหญ่ไปเขาเนี่ยเปิดได้ทั้งคืนละไม่ต้องกลุกมาเปลี่ยนก็ได้ แต่เพื่อนบางคนก็อาจจะไม่ได้ต้องการเปิดพัดลมตอนกลางคืนก็ได้ ก็หนาวแล้วไม่ต้องการลมไม่ต้องการ ventilation สักเท่าไหร่นัก ก็ผมถึงใช้คำว่าอันเนี้ยแล้วแต่บุคคลเลยว่าอยากได้แบบไหน แต่ระยะเวลาแล้วก็ความแรงของลมผมใช้คำว่าใกล้ๆกันหมดเลย ถ้าเลือก choice นี้ราคาเขาจะดีที่สุดเลยครับ ทั้งเครื่องมือ ทั้งแบตเตอรี่ ทั้งที่ชาร์จ หรือว่าจะเป็น Ecosystem ที่เหลืออย่างเช่นไฟฉายเพื่อนๆใช้งานได้ชัวร์ราคาดีมาก เขามีขอเกี่ยว built-in มาให้แล้ว ซึ่งเพื่อนๆจะแขวนกับโครงเต็นท์แขวนกับ ต้นไม้หรือทำที่เกี่ยวยึดเพิ่มไม่ยาก แบตเตอรี่ System เขาทำให้เปิดข้ามคืนได้ โดยไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเติมแค่ซื้อแบตก้อนใหญ่ขึ้น ข้อเสียก็คือมันส่ายไม่ได้ กับต่อไฟตรงไม่ได้ครับ ถ้าเลือก Milwaukee ราคาค่อนข้างแพงมาหน่อยครับ พกพาสะดวกมากสำหรับผมถือว่าพกพาสะดวกที่สุดเลย ดีไซน์มาดี ต่อไฟตรงก็ได้ เปิดข้ามคืนก็ได้ แค่ใช้ตัว High Output สัก 9 แอมป์ 12 แอมป์ แต่เขาใส่ไม่ได้นะ แต่ที่สำคัญอื่นใดคือเขาเท่มาก ถ้าเพื่อนๆเคยเห็น Milwaukee กองอยู่รวมกัน แล้วเพื่อนๆจะพอเข้าใจภาพว่ามันเท่สุดๆเลย คือสีแดงเขาแบบ พลัง ถ้าเลือก Makita ราคาเขาใกล้เคียงกับ Milwaukee เลย อาจจะแพงกว่าถูกกว่าในบางตัว แต่ฟังก์ชันพื้นฐานมาครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พัดลม สายซ้ายขวาได้ ตั้งเวลาเปิดได้ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แถมต่อไฟตรงได้ด้วย มีอะแดปเตอร์ในกล่องด้วย Milwaukee เอาจริงผมไม่ชัวร์เลยนะ ต้องไปดูอีกรอบหนึ่งจำไม่ได้ซื้อนานจัด แต่ที่สำคัญของเขาคือ Ecosystem เขามีเครื่องมือเยอะมากๆ Makita ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องมือแปลกประเภท เครื่องผูกเหล็กอย่างเงี้ยแบบ มีด้วยมีในตัวเขา หรือว่าถ้าเป็นสาย Camping โอ้โห มีทั้งกาต้มน้ำกาต้มกาแฟ ตู้เย็น ตู้เย็นเขาคือใส่แบต 40 โวลต์ก็ได้ 18 ก็ได้ 12 ก็ได้มั้งถ้าไม่ผิดนะ คือ เวอร์วังอ่ะ เพื่อนๆใช้เครื่องมือเขาสนุกมากๆแน่ถ้าอยู่ใน Ecosystem นี้ ที่เหลือก็แล้วแต่การตัดสินใจแล้วล่ะครับ เช่นเคยถ้าเป็นเพื่อนๆสายช่างอยู่ System ไหนเอา System นั้นไปเลยครับ ไม่คุ้มกับการย้ายสายแน่นอน ยกเว้นจะเปิดลายเพิ่ม ซื้อตัวที่แบรนด์เก่าเราไม่มี อันนี้ผมแนะนำเอาเลยสบายใจได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมาจากสาย Camping บอกเลยว่าแบรนด์ไหนก็ได้ แล้วคุณจะรักเครื่องมือช่างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเลย เพราะมันทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ และทั้งหมดที่ผมคัดมารีวิวเนี่ยเขามีมาตรฐานมากจริงๆ ก็คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป ฝากติดตามชมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ